แหวนเพชรแฟนซีสวยๆดูได้ในคลิปนี้นะครับ รีวิวจิวเวลรี่สัปดาห์นี้ครับเป็นเรื่องของแหวนเพชรแฟนซีกันบ้างครับเพชรแฟนซีคืออะไรครับเพชรแฟนซีก็คือเพชรที่ไม่ใช่รูปทรงกลมครับเป็นรูปทรงอื่นๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้มีวงไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับไปรับชมกันได้เลยนะครับ ประเดิมมาที่วงแรกกันก่อนนะครับ RF 701นะครับ RF 0701 แหวนเพชรตัวเรือน 18K White Gold ครับ 18K White Gold น้ำหนักอยู่ที่ 1.82 กรัมนะครับ 1.82 กรัมเม็ดนี้มีเม็ดประธานเม็ดกลางนะครับเม็ดกลางขนาด 0.50 กะรัตนะครับ 0.50 กะรัตแล้วก็มีเพชรก้านนะครับเพชรก้านอีก 14 เม็ดนะครับ 0.18 กะรัตแบบนี้นะครับรวม 15 เม็ดนะครับน้ำหนักรวมอยู่ที่ 0.68 กะรัตนะครับ 0.68 กะรัตขนาดเม็ดกลางนะครับเพชรเป็นทรง Princess Cut นะครับ Princess Cut ขนาด 50 ตังค์สวยๆแบบนี้เลยนะครับน้ำ 98 99 ร้อยกันไปเลยทีเดียวนะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ 51 นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ 51 นะครับลักษณะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นแหวนง่ายๆนะครับแหวนเรียบๆนะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่มีเม็ดประธานชูเม็ดเดี่ยวขึ้นมานะครับแต่เม็ดนี้นะครับไม่ใช่เพชรกลมแต่เป็นเพชรสี่เหลี่ยมกันบ้างนะครับใครชอบอีกแบบหนึ่งครับอีกสไตล์หนึ่งก็ต้องจัดวงนี้ไปเลยนะครับราคาวงนี้นะครับอยู่ที่ 43,000 บาทนะครับ 43,000 บาทนะครับสำหรับประเดิมวงแรกก่อนนะครับได้เพชรขนาด 50 ตังค์ประเดิมสวยๆใหญ่ๆกันไปเลยทีเดียวนะครับใครชอบแหวนสไตล์เขาเรียกว่าเป็นแหวนแฟนซีแบบนี้ก็ต้องจัดวงนี้ไปเลยนะครับวงนี้นะครับใส่แล้วก็จะดูสวยงามแบบนี้เลยทีเดียวนะครับประเดิมวงที่ 1 กันก่อนใครชอบสไตล์นี้ก็บอกได้เลยนะครับ ไปดูวงต่อมากันบ้างนะครับ RF 703นะครับ RF 703 วงนี้เป็นเพชรสี่เหลี่ยมนะครับเป็นเพชรสี่เหลี่ยมเป็นลักษณะของแหวนเพชรประกอบสี่เหลี่ยมเข้าด้วยกันนะครับตัวเรือนนะครับเป็น 18K White Gold ครับ 18K White Gold น้ำหนักอยู่ที่ 3.49 กรัมนะครับ 3.49 กรัมมีเพชรทั้งหมด 48 เม็ดเลยทีเดียวครับ 48 เม็ดนะครับเป็นทั้งเพชรล้อมนะครับเพชรที่บ่านะครับแล้วก็มีลักษณะตรงกลางนะครับตรงกลางเป็นสี่เหลี่ยมประกอบนะครับถ้าเราจะเห็นชัดๆนะครับสี่เหลี่ยมประกอบชิ้นนี้นะครับก็จะมีเพชรทั้งหมดอยู่ถึง 9 เม็ดเลยทีเดียวนะครับมีเพชรถึง 9 เม็ดเลยทีเดียวซึ่งประกอบรวมกันให้เป็นเพชรสี่เหลี่ยมเม็ดเดียวสวยๆงามๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับวงนี้นะครับใช้เพชรประกอบระหว่างเพชรบาเกตสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เพชรกลมนะครับให้ออกมาเป็นแหวนเพชรสี่เหลี่ยมสวยๆแบบนี้นะครับเพชรน้ำหนักรวมนะครับอยู่ที่ 0.60 กะรัตและ ring size วงนี้อยู่ที่ 54 นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ 54 นะครับวงนี้นะครับราคาอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทนะครับสำหรับรหัส RF 703 วงนี้นะครับ RF 703 วงนี้นะครับใครที่บอกว่าอยากได้แหวนเพชรหน้าใหญ่ๆนะครับเป็นเพชรสี่เหลี่ยมทรงสไตล์นี้นะครับก็เป็นอะไรที่แบบว่าสวยงามอีกแบบนึงนะครับวงที่แล้วนะครับจะเป็นเพชรเม็ดเดี่ยวนะครับแต่วงนี้เขาจะเป็นเพชรประกอบรวมกันนะครับ 35,000 บาทนะครับเป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่ได้รับความนิยมสูงนะครับใครสนใจวงนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้อีกเช่นเดียวกันเลยนะครับ วงต่อมานะครับเรามาดู RF 705 กันบ้าง RF 705 นะครับตัวเรือนเป็น 18K White Gold ครับ 18K White Gold น้ำหนักอยู่ที่ 4.06 กรัมนะครับ 4.06 กรัมมีเพชรทั้งหมด 42 เม็ดแบบนี้นะครับ เพชร 42 เม็ด 0.76 กะรัตนะครับ 0.76 กะรัตและ ring size วงนี้อยู่ที่ 54 นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ 54 นะครับลักษณะแหวนเพชรสไตล์นี้นะครับแหวนเพชรสไตล์นี้เขาจะเป็นแหวนเพชรประกอบนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงกลางนะครับเขาจะเป็นเพชรมาคี4เม็ดและตรงกลางอีกเม็ดนึงนะครับก็จะเป็นเพชรสี่เหลี่ยมปรินเซสนะครับรวมกันเป็นกลมๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับและบอกได้เลยครับว่าประกอบแบบนี้นะครับทำให้แหวนเพชรดูหน้าใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพชรเม็ดใหญ่ๆเม็ดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะราคาเนี่ยก็จะกำลังน่ารักมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นราคาวงนี้เนี่ยแทนที่จะแบบขึ้นเป็นหลักแสนอย่างนี้เลยนะครับแต่ราคาอยู่ที่แค่ 45,000 บาทเท่านั้นนะครับ 45,000 บาทสำหรับ RF 705 นะครับ เห็นไหมครับว่ามองไกลๆก็สวยนะครับ มองระยะใกล้ก็สวยโดดเด่นนะครับ ไม่ว่าระยะไหนๆครับ ก็ดูสวยดูโดดเด่นบนแหวนบนนิ้วของเราได้เลยทีเดียวนะครับ วงนี้นะครับ 45,000 บาทครับ 45,000 บาท ring size 54 นะครับ เป็นแหวนเพชรประกอบสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีล้อมอีก1ชั้นสวยๆแบบนี้ แล้วก็มีเพชรที่บ่าด้วยนะครับอ้าวใครสนใจวงนี้นะครับ ใครสนใจวงนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แคปรูปแล้วติดต่อมาได้เลยครับ รหัส RF 705 นะครับ RF 705 45,000 บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ วงต่อมานะครับเรามาดูอีกสไตล์หนึ่งกันบ้างนะครับ วงนี้เป็นเพชรรูปทรงหยดน้ำนะครับ เป็นแหวนรูปทรงหยดน้ำนะครับ RF 704 ครับ RF 704 ตัวเรือนเป็น 18K White Gold ครับน้ำหนักอยู่ที่ 3.53 กรัมนะครับ 3.53 กรัมเป็นเพชรทั้งหมด 39 เม็ดนะครับ 39 เม็ดน้ำหนักอยู่ที่ 0.58 กะรัตนะครับ 0.58 กะรัตและ ring size วงนี้อยู่ที่ 54 นะครับ ring size 54 นะครับลักษณะวงนี้นะครับเขาจะเป็นการประกอบนะครับเหมือนกันครับเป็นลักษณะประกอบนะครับรวมร่างกันให้กลายเป็นเพชรทรงหยดน้ำเม็ดเดียวตรงกลางนะครับ จะเห็นไหมครับว่าเขาจะมีการประกอบด้วยเพชรทั้งรูปทรงหยดน้ำรูปทรงมาคีแล้วก็รูปทรงสี่เหลี่ยมให้กลายเป็นเพชรหยดน้ำเม็ดเดียวเดียวเม็ดเดียวแบบนี้ได้เลยทีเดียวนะครับ เห็นอย่างที่บอกนะครับวงนี้นะครับเป็นเพชรประกอบเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยก็จะน่ารักมากเลยทีเดียว วงนี้นะครับราคาอยู่ที่ 35,000 บาทเท่านั้นเองครับ 35,000 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ต้องบอกนะครับว่าหลักๆที่เราเห็นกันนะครับ เราก็จะนิยมใส่แบบว่าเป็นสี่เหลี่ยม ทรงไข่ ทรงกลมนะครับ วงนี้ก็จะเป็นลักษณะอีกแบบนึงครับที่มีความแตกต่างออกมานะครับ วงนี้เป็นทรงหยดน้ำนะครับ ก็มีสไตล์นะครับที่ไม่เหมือนใครมีความสวยงามมากเลยทีเดียว และการประกอบแบบนี้ครับก็ทำให้เพชรเนี่ยน่าดูใหญ่มาก และยังล้อมเพชรอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นวงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสวยๆโดยใหญ่ดูโดดเด่นดูเต็มๆกันไปเลยทีเดียว แต่ราคาแค่ 35,000 บาทเท่านั้นเองครับ RF 704 วงนี้นะครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งวงที่แนะนำนะครับว่าราคาดีสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครสนใจวงนี้ใครสนใจวงนี้แคปรูปแล้วบอกอีกได้เลยนะครับเดี๋ยวอีกดูแลให้นะครับ RF 704 นะครับใครสนใจก็บอกได้เลยนะครับ ไปดูวงต่อมากันบ้างนะครับ RF 706 นะครับ RF 706 ตะกี้เราได้เห็นแหวนเพชรที่เป็นสี่เหลี่ยม 1 ชั้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูแหวนสี่เหลี่ยม 2 ชั้นใหญ่ๆเต็มๆหน้ากันไปแบบนี้เลยนะครับ RF 706 นะครับ เป็นตัวเรือนเป็น 18K White Gold น้ำหนักอยู่ที่ 3.53 กรัมนะครับ 3.53 กรัม และมีเพชรทั้งหมดอยู่ที่ 76 เม็ดเลยทีเดียวครับ 76 เม็ดนะครับ 0.45 กะรัตนะครับ 0.45 กะรัตนะครับ วงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าพอล้อมออกมาแล้วนะครับเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นสี่เหลี่ยมตัดมุมสวยๆแบบนี้ เป็นทรง emerald cut สวยๆแบบนี้นะครับ ตรงกลางเป็นเพชรประกอบนะครับ แล้วก็ล้อมเพชรกลมอีก 2 ชั้นให้สวยๆโดดเด่น ดูใหญ่ดูเต็มแบบนี้ได้เลยทีเดียวนะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ 54 นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ 54 นะครับ วงนี้นะครับ ราคาน่ารักมากเลยทีเดียวครับ วงนี้ราคาอยู่ที่ 29,900 บาทนะครับ 29,900 บาทนะครับ เห็นไหมครับว่าราคาน่ารักน่าสดใสน่าซื้อกันขนาดไหน 29,900 บาทเองเท่านั้นครับ แต่ได้แหวนหน้าใหญ่ๆ ดูโดดเด่นดูเต็มแบบนี้ไปเลยทีเดียวนะครับ อ้าว ใครสนใจวงนี้นะครับ RF 706 นะครับ แหวนวงนี้กำลังสวยกำลังน่ารักนะครับ ก็ต้องรีบติดต่อเข้ามาแล้วนะครับ วงนี้นะครับแล้วเกิด ring size คนไหนใส่ไม่ได้นะครับ บวกลบ 3 เบอร์ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเกิดว่ามีขยายมากกว่านี้นะครับ ก็ขออนุญาตประเมินตามเนื้อทองที่เราใช้งานนะครับ แต่สำหรับวงนี้ ring size 54 วงนี้ 29,900 บาท 29,900 บาท ใครสนใจนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ และวงสุดท้ายนะครับวงสุดท้ายเรามาดูกันที่แหวนเขาเรียกว่าเป็นแหวนแถวกันบ้างนะครับ แต่แหวนแถววงนี้เป็นหยดน้ำทั้งหมดนะครับ แหวนแถวทรงหยดน้ำทั้งหมดวงนี้ RF 702นะครับ RF 702ครับ ตัวเรือนเป็น 18K White Gold 18K White Gold น้ำหนักอยู่ที่ 1.94 กรัมนะครับ 1.94 กรัม มีเพชรหยดน้ำนะครับ เป็นหยดน้ำหมดเลยนะครับ ที่ขนาดเท่าๆกันแบบนี้ ทั้งหมดอยู่ที่ 7 เม็ดนะครับ 7 เม็ดนะครับ น้ำหนักรวมอยู่ที่ 0.43 กะรัตนะครับ 0.43 กะรัตก็ตกขนาดเม็ดละ 6 ตังค์แบบนี้นะครับ ตกขนาดเม็ดละ 6 ตังค์แบบนี้ใส่แล้วสวยๆใส่แล้วเก๋ๆแบบนี้ ring size วงนี้อยู่ที่ 52 นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ 52 นะครับ ใครเบื่อแล้วนะครับ ใครเบื่อแล้วแหวนเพชรทรงกลมนะครับ แหวนเพชรทรงกลมนะครับ ก็สามารถเลือกสไตล์นี้ได้เลยนะครับ วงนี้เป็นสไตล์ของแหวนเพชรเขาเรียกว่าทรงหยดน้ำแบบนี้นะครับ เรียงกันเป็นแถวเดียวแบบนี้เลยทีเดียวนะครับอ่ะวงนี้ราคาเท่าไหร่ดี วงนี้ราคาอยู่ที่ 27,000 บาทนะครับ 27,000 บาทนะครับ ราคาก็กำลังสวยน่ารักเลยทีเดียวนะครับสำหรับแหวนเพชรวงนี้นะครับ 1.94 กะรัตนะครับ 27,000 บาท ring size 52 นะครับอ่ะใครสนใจวงนี้แคปรูปแล้วติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ วงนี้เป็นวงสุดท้ายแล้วนะครับ ใครสนใจวงนี้ใครสนใจวงนี้อ่ะติดต่อด่วนเข้ามาเลยติดต่อมาได้ทางไลน์แอดก็ได้นะครับ หรือว่าโทรศัพท์ก็ได้เลยนะครับ แต่สำหรับวงนี้ 27,000 บาทนะครับ และก่อนจากกันนะครับ ก่อนจากกันเรามาดูกันอีกสักรอบนะครับว่าเราได้ดูวงไหนกันไปแล้วบ้างนะครับ หยดน้ำสวยๆครับ 35,000 บาทนะครับ สี่เหลี่ยมล้อม 2 ชั้นนะครับ 29,900 บาทนะครับ แล้วชั้นเดียวล่ะ ชั้นเดียววงนี้อยู่ที่ 35,000ครับ ที่เป็นแถวหยดน้ำนะครับ 27,000 บาทนะครับ แหวนสี่เหลี่ยมเม็ดเดียวนะครับ 43,000 บาท แล้วก็ทรงกลมนะครับ 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาทอ้าวใครสนใจวงไหนครับ สวยๆทั้งนั้นก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ วงนี้มีแต่งานโดดเด่นมากเลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับแหวนเพชรสวยๆทั้ง 6 วงนี้นะครับ ใครสนใจวงไหนครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทางไลน์แอดก็ได้นะครับ ทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แวะมาชมทางหน้าร้านนะครับ ร้านอยู่บนถนนมเหศักดิ์ศรีลมนะครับ สามารถทำนัดหมายเข้ามาได้เลยนะครับ เราก็ยังมีสินค้ามากมายมาให้รีวิวกันแบบนี้กันนะครับ ในทุกๆ สัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรวันนี้ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ